สวัสดีครับอยู่กับช่องโก๋รถไถฟอร์ดซิ่ง อ่ะวันนี้มันดูเรา แจกบัตรคิว แจกตั๋ว มานั่งให้กำลังใจเรา สายลุยไม่คุยเยอะเราไม่คนร้อน เราไม่กลัวร้อน นี่ แสงแดดที่แผดเผาไม่สามารถทำเราได้นะครับ <laughs> อ๋อ ดูเรานะครับทนร้อนได้สักเท่าไหร่ เราก็ถ่ายทั้งตากแดดอย่างนี้แหละครับ มีแต่รถดำสวยๆนะครับนี่ นี่ คันนี้ก็อยู่ใน สังกัดของหมอตาลหมอต้อมอีกคันหนึ่งมาจากอู่สุวรรณศักดิ์ ยูโรที เอฟ ซี เก้า เจ นี่ครับ รถ ดำสวยๆ นี่ครับ รถขุดที่โน่นครับ ตักดินมาแล้วก็มาเทอยู่ ประมาณสองร้อยเมตร ต้องทำงานแข่งกับเวลา ก็ สภาพอากาศแล้วก็สภาพพื้นที่ นี่นะครับ ไม่ใช่หมูหมูนะครับ <laughs> ทำไมต้องมาเทตรงนี้นะครับเพราะว่าข้างในวัดนั่นนะมี มีงานอยู่รถวิ่งไม่ได้ ฝุ่น เกรงใจรถที่เขาผ่านไปผ่านมา ก็ต้องแก้ไขด้วยวิธีนี้นะครับ ดินมาทอยหน้างานไว้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทันเวลา เดี๋ยวฝนก็จะมา เอาหมอตาลหมอตาลมาแล้วเนี่ยดูครับ รถแมงทับนะครับเปลี่ยนสีได้ เหมือนกิ้งก่าเลย นี่ เรียกว่าสีอะไรสีแลบหรือเปล่านี่สวยมากนะครับ ฟูโซ นี่ยังไม่ได้ถอนครับถ้าถอนนี่เหยียบแรงกว่านี้ ไป โอ้ ต้องไปจอด รอรถที่ออกมานะครับจะเสียเวลานิดหนึ่ง การไทยไม่มา เท่าแกขับเอง เอา เราสู้ๆมานั่งให้กำลังใจเราเราว่าไม่มีประโยชน์เลย <laughs> โอ้ เราอะ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามด้วยนะครับ เออ